วันนี้เราจะมาเรียนไวยากรณ์แบบง่ายๆ เป็นการบอกเล่านะคะ บอกว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ โครงสร้างง่ายมาก มีสองส่วน จำสองส่วนใหญ่ๆก่อนนะคะ ก็คือจำคำว่ามีก่อน คำว่ามีเราจะใช้คำว่าอาริมัสอาริมัสอันนี้เป็นรูปสุภาพนะคะ ถ้าเกิดไม่สุภาพจะเป็นอารุเฉยๆ แต่วันนี้สอนให้เป็นคนสุภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่าอาริมัสอาริมัสที่แปลว่ามี คราวนี้ถ้าเราต้องการบอกเขาว่าฉันมีอะไร ให้เอาสิ่งที่เราอยากบอกไว้ตรงข้างหน้า ข้างหน้า สังเกตไหม ทุกคนสังเกต ต้องหัดสังเกตนะ เวลาเรียนภาษาเราจะทำให้เราเก่งค่ะ ถ้าสังเกตเราจะเจอสองอย่างคือเหมือนหรือว่าแตกต่าง อันนี้เราจะเจอความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่น มีบ้านภาษาไทยใช้มีแล้วก็บ้านใช่ไหม แต่ภาษาญี่ปุ่นจะเป็นบ้านแล้วก็ค่อยเป็นมี เห็นไหม มันสลับขั้วกัน เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เราจะอาตมาอิไตในช่วงแรกๆนะคะ ให้เข้าใจว่ามันสลับกับภาษาไทยมันเรียงไม่เหมือนกันเว้ย อย่าถามว่าเพราะอะไร เพราะคำตอบคือมันคือกฎจบนะคะ ภาษาแต่ละภาษามีกฎของมัน อาจจะเหมือนอาจจะคล้ายหรือไม่เหมือนกันเลย โดยสิ้นเชิงก็ได้ กฎบ้านใครบ้านมันนะคะนั่นก็คือเรื่องของไวยากรณ์นั่นเองนะคะอ่ะกลับมาที่โครงสร้างเนาะ มีอะไรเอาสิ่งที่เรามีไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อด้วยเสียงอาริมัสแค่นี้เองก็จะแปลว่าฉันมีสิ่งสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ฉันมีมือถืออ่ะก็เอาคำว่ามือถือมาวางตรงนี้ แล้วก็ใส่คำว่าอาริมัสก็จะเป็นมือถืออาริมัสมือถืออาริมัสฉันมีเงินก็จะเป็นเงินอาริมัสเงินอาริมัสฉันมีบ้านหลังใหญ่ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่อาริมัสบ้านหลังใหญ่อาริมัสโอเค ทุกคน get pattern ยัง get pattern นะพอเรา get pattern แล้ว step ถัดไปเราก็แค่แทนที่ไอ้สิ่งที่เราพูดเมื่อกี้เป็นภาษาญี่ปุ่น เราก็จะสร้างประโยคภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆได้แล้ว อย่างเช่น มีเงินก็จะเป็นอะไรเอ่ยโอคาเนะอาริมัสโอคาเนะอาริมัสเห็นไหมอ่ามีรถก็จะเป็นคุรุมะอาริมัสคุรุมะอาริมัสมีอะไรอีก มีบ้าน家あります家ありますเห็นปะเราสามารถสร้างประโยคแบบง่ายๆได้แล้วนะคะ คราวนี้อีกนิดนึง จริงๆประโยคเมื่อกี้มันเป็นประโยคที่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ ถ้าจะให้สมบูรณ์มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่คนไทยปวดหัวก็คือสิ่งที่เรียกว่าคำช่วยนะคำช่วยจะมาวางตรงนี้ข้างหลังสิ่งที่มันมีนะคำช่วยที่มาคู่กับคำว่าอาริมัสจะใช้คำช่วยกะกะนั่นหมายความว่าประโยคสามประโยคเมื่อกี้ถ้าเราจะบอกว่าเรามีบ้านก็จะเป็นเยกะอาริมัสเยกะอาริมัสถ้าเราบอกว่าเรามีรถก็จะเป็นคุรุมะกะอาริมัสคุรุมะกะอาริมัสถ้าเราบอกว่าเรามีตังล่ะคะถ้าประโยคเต็มๆเราจะพูดว่าอย่างไร เม้นตอบหน่อยค่ะอ๋อแล้วอย่าลืมนะเซไตบอกเสมอว่าคำช่วยบางครั้งในภาษาพูดมันละได้เพราะฉะนั้นตอนแรกที่เซไตสอนไม่ได้มีกะไม่ได้ผิดแต่อย่างใดพูดได้รู้เรื่องเช่นกันค่ะ